เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
ก็ต้องกลับไป
นี่
เบิ่งหน้าเบิ่งตา
จะคั่วหมู กระดูกอ่อนหมูใส่ไอ้ ขาไก่นำ นี่ เราจะ คั่วพริกแกงก่อนหอมหอม คั่วพริกแกงหอมหอมก่อน ฝนก็ตกลิ้น <laughs> ฝนก็ตกลิ้นเลยอ่ะนี่ อืม ฝนตกลิ้นแง่แง่ ผงตัวเอ่อพ่อพริกแกงเฮา หอมแล้วเนาะเริ่มจะหอมแล้ว อืม ฝนตกลินมันก็เลย คูขาแน่อยู่บ้านสวนให้กับเขาอยู่บ้านสวน ไปใส่กะเฮ็ดแต่กับเขาเนาะ ไปไหนก็ทำแต่กับข้าวกับคนอยู่คนกินนั่นละเขาก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง
คนแปดสิบแปดนี่ก็น่าเสีย
เดี๋ยวจะ ต่อไปเขาก็จะเอาหมูเฮาลงขัว เอาหมูกระดูกอ่อนหมูเฮานี่ลงขัว ลงไป มาเด้อมากินข้าวนำกันอยู่บ้านสวนแซ่บๆตั้งแต่บรรยากาศก็ดีแล้วล่ะ นี่ ว่าจะได้มาก็โอ้ยดีพี่น้องมีความสุขดี
ไผไผมีแบบ มีบ้านตากอากาศ หมายถึง
เออนี่ ขัวให้สุก
จริง
ขัวใส่พริกแกงให้สุก โอ้พี่น้องบ่เห็นเนาะนี่อยากให้เห็น
เที่ยวทะเลอยู่ดอกแต่ว่าต้องไปหน้าร้อนไปหน้ามรสุมนี่คือบ่ไปกันเห็นบ่เรือวิ่งมาเข้ามา
นี่ คั่ว
เรือล่ม ไปไปเรื่อยใส่บนเขาเคยไปบ่
อืม
ก็คือเขาไปหัวหินเป็นบ่ทีนี้จะพาไประยองไป
คั่วให้มันสุกประมาณอ่า ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ คั่วพวกไอ้เนื้อเฮานี่ให้มันสุกประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เฮาก็จะปรุง
ใช่ใช่
ใส่ น้ำมันหอยใส่รสดี ใส่ผงนัว ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็จะใส่อ่า
โรงแรม
ขั้นตอนสุดท้ายเฮาจะใส่อ่า
เดือนแล้ว เออเออไปนอน
ใบกะเพราแล้วก็มีต้นหอม ใส่ขั้นตอนสุดท้าย มื้อนี้เราจะเพิ่ม เพิ่มมะเขือเทศลงไป อันนี้เป็นการคั่วหมูซะก่อน อืม
อันอันมันก็บ่ต้องฟ้าวแม่พี่มันต้องวางแผนดีๆแต่บ้านนี้แต่ว่า ไป